พบกับรถบ้านแบรนด์ญี่ปุ่นฝีมือคนไทยที่สามารถไปเช่าขับได้ที่นาริตะ ครับสวัสดีครับผมคิวจาก vantech ครับผมก็วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำ รถบ้านที่ มีอยู่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราเอามาจัดแสดงงานในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนื่องจากว่า เราต้องการจะเปิดตลาดรถ เช่าที่ญี่ปุ่น แล้วถ้าเกิดสมมุติลูกค้าท่านใดอยากจะชมรถตัวนี้นะครับผมก็สามารถมาได้ที่บูธ MHC ซึ่ง MHC ทำไมถึงเป็นบูธ MHC เนื่องจากว่า MHC เนี่ยเป็น partner กับเราที่ vantech บริษัท vantech เป็นบริษัทญี่ปุ่นโดยผลิตรถบ้านโดยคนไทยโดย vantech Thailand และร่วมมือกับบริษัท MHC ผลิตที่ไทยส่งตัว body ไปประกอบรถกับหัวรถที่ญี่ปุ่นแล้วส่งขายที่ญี่ปุ่นครับ แต่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าที่ไทยมีหรือเปล่าที่ไทยยังไม่มีครับมีเฉพาะที่ญี่ปุ่นเท่านั้นครับผมแล้วถ้าเกิดสมมุติลูกค้าอยากจะดูหรืออยากสนใจอยากรู้รถมันเป็นอย่างไรสามารถมาได้ครับที่งานมอเตอร์โชว์ที่บูธ MHC ที่นี่หรือไม่ก็ ติดตามได้ที่รถบ้าน vantech ดูที่เว็บไซต์ vantech นาริตะหรือว่าไปที่นาริตะสามารถเช่ารถบ้านขับได้ ครับผมอย่างคันนี้ก็จะเป็นใช้หัวรถของ Toyota c a m r o นะครับเป็นรถบรรทุกซึ่งจะมีทั้งแบบ4ล้อและ6ล้อครับ
เรามาชมภายนอกตัวรถกันก่อนเหรอครับ
ครับผม ด้านบนครับตรงนี้เขาเรียกว่า bunk bed ครับก็เป็นส่วนของหัวรถที่เอาไว้สำหรับนอนส่วนตัว body ครับเราจะใช้ body ที่เป็น body ทั้งคันเพราะฉะนั้นในเรื่องของความยืดหยุ่นเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับมันจะปลอดภัยไม่เหมือนกับเหล็กหรือไม้ที่เวลาพอเกิดอุบัติเหตุชนเข้าไปใช่ไหมครับมันจะ แตกหรือว่า เสียหายเยอะแต่พอเป็น FRP เป็นไฟเบอร์กลาสเนี่ยครับ มันเวลาพอมันเกิดอุบัติเหตุมันจะทำให้มีความยืดหยุ่นไม่เป็นอันตรายต่อคนขับแล้วก็ผู้โดยสารภายในครับ ครับผมอย่างตัวด้านข้างของตัวรถครับก็คือเราจะมีตัว awning คือตัวผ้าใบนะครับสามารถใช้เป็นระบบ manual มือหมุนได้ครับแล้วก็จะมีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับ ทีนี้อย่างหน้าต่างเราก็จะใช้หน้าต่างเป็นหน้าต่างอะคริลิกมีหลายบานติดกันแล้วก็ด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นที่เก็บของเป็น storage สามารถเก็บของได้ภายใต้ด้านในที่เป็นที่นอนใช่ไหมครับจะเป็นที่เก็บของใหญ่รวมเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็สามารถใช้มือหมุนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราสามารถใช้มือหมุนได้แต่ว่า
อ๋อโอเคเข้าใจครับครับเออ
ขยับขึ้นมาได้ใช่ครับผม ครับผมในส่วนของด้านหลังของตัวรถครับอย่างแรกเลยจะมีบันไดปีนหลังขึ้นไปเพื่อสำหรับทำความสะอาดบนตัวรถบนหลังคารถเราจะสามารถ เปิดพับออกมาแล้วก็ปีนขึ้นไปได้อีกจุดหนึ่งที่เรามีติดให้ก็คือเป็นตัว rear camera เป็นกล้องมองหลังสามารถเวลาเราขับรถหรือว่าเวลาจะถอยอะไรเงี้ยครับเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับก็คือจะมีตัวกล้องมองหลังติดไว้ให้ อันนี้ก็เป็นกระจกสำหรับเวลาคนขับรถมองมาเห็นได้บ้างมีรถข้างหลังอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของครับแต่ว่าที่เก็บของก็จะคือยาว ขนาดกว้าง2เมตรสามารถเก็บจะเป็นเต็นท์ก็ดีจะเป็นถังน้ำก็ดีจะเป็นอาหารเป็นอะไรก็ดีสามารถเก็บได้ในนี้ได้หมดเลยครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือด้านล่างตรงนี้ จะเป็น ที่สำหรับทิ้งขยะครับทำไมถึงเป็นที่ทิ้งขยะใช่ไหมครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเวลาเราไปเที่ยวแคมป์เราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องเก็บขยะกลับบ้านไปทิ้งเองตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะมีรูเพื่อระบายน้ำเผื่อบางทีมีของเสียมีน้ำเสียมีอะไรเงี้ยครับทิ้งขยะลงไปในนี้น้ำมันก็จะปล่อยลงไปในนี้มันจะไม่กักขังครับ ครับผมภายในตัวรถนะครับผม รถคันนี้เราจะใช้เป็นเกียร์ออโต้ครับไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถขับได้ขอแค่มีใบขับขี่ที่ไทยทำใบขับขี่สากลไปที่ญี่ปุ่นก็สามารถขับได้สบายๆครับส่วนตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า center console ครับคือเอาไว้สำหรับวางแก้วน้ำเก็บของอะไรได้หมดครับ เบื้องต้นครับอย่างอันนี้เป็นแคมรถโตโยต้าใช่ไหมครับเราจะใช้น้ำมันดีเซลเป็นรุ่นดีเซลเทอร์โบครับก็เวลาขับง่ายไม่ยากครับรถไม่ส่ายเวลาขับอย่างผมขับเองเนี่ยครับมีใบขับขี่ทั่วไปไม่ต้องเกียร์กระปุกก็ขับได้ครับผม ครับผมอย่างในส่วนของด้านข้างตัวรถฝั่งขวาครับก็คือเราจะติดตั้งด้วยกระจกอะคริลิกบานใหญ่ซึ่งเวลาพออยู่ภายในรถเนี่ยเราสามารถนั่งกินข้าวนั่งพูดคุยแล้วก็เห็นวิวด้านข้างด้วยกระจกบานใหญ่ตรงนี้ได้ครับแล้วถัดมานะครับคือด้านล่างตรงนี้เป็นที่สำหรับ ช่องเติมถังช่องเติมน้ำมันนะครับเวลาเราไปเติมน้ำมันไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับช่องเติมน้ำมันจะอยู่ฝั่งขวายังไงก็ลูกค้าเวลาไปจอดน้ำมันไปจอดปั๊มเติมน้ำมันก็อยู่ฝั่งนี้เปิดขึ้นมาได้ครับ อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ เป็นปลั๊กเสียบสำหรับชาร์จแบตเวลาเราไปจอดที่ RV Park ก็ดีที่ campground ก็ดีที่ใดที่มันมีที่ให้ชาร์จแบตเนี่ยครับก็คือสามารถเสียบปลั๊กชาร์จแล้วก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน2วัน3วันได้นะครับแต่เบื้องต้นแล้วครับคือถ้าไม่ชาร์จสามารถใช้ได้ไหมสามารถใช้ได้ครับ แบตเต็ม 100% สามารถใช้เปิดแอร์ได้ตลอด 8-10 ชั่วโมงสบายๆครับ
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าไปที่ parking ไหนที่เขามีบริการให้เสียบไฟก็สามารถเสียบได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมโดยพื้นฐานแล้วที่ญี่ปุ่นครับมันจะมี ที่จอดรถหลักๆอยู่ประมาณ 3 ที่ครับ ที่แรกคือ RV Park อันนี้แนะนำครับ เพราะว่าเราไปจอดรถปุ๊บเรามีปลั๊กให้เสียบ มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำเราสามารถใช้ facility สามารถสนุกไปกับรถได้อยู่ในรถเที่ยวได้สบายๆ อันที่ 2เขาเรียกว่า campground campground เนี่ยครับก็คือ เหมือนไปแคมป์อะครับอาจจะไม่มีความสะดวกอะไรไม่มีอาจจะไม่มีหรือไม่มีนะครับที่เสียบปลั๊กแล้วก็เรื่องของร้านค้าอาจจะมีหรือไม่มีนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะครับ อีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำก็คือเขาเรียกว่า Service Area ครับ Service Area คืออะไร Service Area พูดถึงเหมือนปั๊มน้ำมัน เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมก็คือมีปั๊มน้ำมัน แต่ว่าที่นี่คือจะไม่มีปั๊มน้ำมัน แต่ว่าจะมีร้านค้าต่างๆ เราสามารถไปจอด มีห้องน้ำแต่อาจจะไม่มีห้องอาบน้ำได้ครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีโอกาสไปครับ ผมแนะนำลอง search ดูครับ RV Park หรือไม่ก็จะเป็น Service Area ก็ได้ครับ ก็ลองหาข้อมูลกันนิดนึงครับ หรือถ้าเกิดสมมติไม่รู้จริงๆ ลองสอบถามกับ เจ้าหน้าที่ของเราได้ที่นาริตะครับผมหรือที่ vantech Thailand ก็ได้ครับ ลองติดต่อมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับผมตามเข้ามาเลยครับ อย่างส่วนด้านหน้าเนี่ยครับเรียกว่า bunk bed นะครับ bunk bed สามารถนอนได้ 2-3 ที่นั่ง2-3 คนครับ
อ๋อเราสามารถดึงออกมาได้เลยเหรอครับ
เวลาเราใช้อะครับผม ใช่ครับผมเวลาเราใช้ก็คือดึงออกมาแล้วก็เอาตัวเบาะตัวเนี้ยครับมา เสริมตรงนี้แล้วก็สามารถนอนขึ้นไปได้ เราจะมีบันไดที่อยู่ด้านในเนี่ยครับสามารถเกี่ยวแล้วปีนขึ้นไปได้ครับ
อ๋อพอกางแล้วมีเนื้อที่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครับส่วนลึกเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 1.8 เมตรครับ สามารถนอนได้ถ้าผู้ใหญ่2ที่2คนสบายๆหรือจะ3คนก็ได้ครับถ้าเป็นเด็ก4คนก็ได้ครับ ครับ
โอเค
ครับผมอย่างตัวรถคันเนี้ยครับก็คือเราจะใช้หัวรถ Camroad ของ Toyota ครับก็คือเป็นรถเทอร์โบดีเซลครับ ทีนี้ก็จะมีทั้ง 4 wheel 2 wheel แล้วก็มีทั้ง2ล้อ4ล้อแล้วก็6ล้อเหมือนกันครับ
ครับทีนี้พอมาในส่วนของภายในตัวรถที่เป็นโซฟาเนี่ยครับ
ครับตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่าเป็น second seat ครับก็คือที่นั่งตอน2ส่วนตรงนี้เป็นที่นั่งตอน3ครับสามารถนั่งได้2คนตรงนี้ก็อีก2คนครับที่ญี่ปุ่นเขาจะดูกฎหมายตรงที่ว่านั่งได้กี่คนก็คือตรงที่ safety belt มีกี่อันครับ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ในส่วนแรกก็สามารถนั่งได้
นั่งได้ครับผมเวลานั่งก็คือนั่งเข้าไปแล้วก็จะมี
อ๋อ
safety belt ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ก็คือคาดเข็มขัดลงมานั่งเวลานั่งเพราะที่ญี่ปุ่นเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยครับเวลาเดินทางหรือบนทางด่วนก็ดีครับจำเป็นที่จะต้องคาดเข็มขัดทุกคนครับ ครับผมอย่างส่วนตรงโต๊ะเนี่ยครับเราสามารถพับเบาะไอ้ขาตั้งนี้เก็บเข้าไปได้แล้วก็เอาตัวโต๊ะเนี่ยครับมาพาดขึงไว้กับตรงด้านล่างตรงเนี้ยครับแล้วเบาะที่พนักพิงตรงเนี้ยมาเสริม2ตัวสามารถนอนเป็นเตียงยาวได้อีกที่หนึ่งครับ
อ๋อสามารถทำเป็น sofa bed เตียงนอนได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับใช่ครับผมใช่ครับ ครับอย่างตัวรถคันเนี้ยครับเราใช้ แอร์ที่เป็นแอร์บ้านติดตั้งครับติดเข้าไปในตัวรถเลย ครับก็จะมีอยู่ตรงนี้มีรีโมทแอร์ให้ครับ ครับอย่างตรงนี้ก็เป็น roof vent ครับก็เป็น พัดลมระบายอากาศ สามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลา และเวลาเราจะเปิดก็คือหมุนปิดหมุนเปิดแล้วก็ปิดได้ตาม ที่เราต้องการครับผม ครับอย่างในส่วนของตรงนี้ครับก็คือจะเป็น kitchen ครับก็คือ kitchen ก็จะมีเตาแก๊ส ซึ่งตัวเตาแก๊สเนี่ยเราจะใช้เป็นแก๊สกระป๋อง เราสามารถเติมได้เอาแก๊สกระป๋องเนี่ยครับมาเสียบเข้า แล้วก็ต่อสามารถใช้งานเปิดปิดตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ครับก็จะเป็น
อ๋อ
อ่างล้างมือเราสามารถเปิดน้ำก๊อกได้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่น้ำเข้าไป ครับ แล้วด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็น ขออนุญาตนะครับ เป็นตู้เย็นครับตู้เย็นตัวนี้เป็นตู้เย็นยี่ห้อโดเมติกเป็นยี่ห้อ จากเยอรมันเราเอามาติดตั้งเลยโดยเฉพาะครับผม
อ๋อเป็นรถเป็นตู้เย็นที่เกี่ยวกับการเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้ นิยมมากในพวกรถบ้านครับ ครับผมอย่างด้านบนเนี่ยครับก็เป็น shelf สำหรับเก็บของ ลูกค้าสามารถเก็บจานชามหรืออะไรก็ได้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดลูกค้าบางท่านอยากได้ไมโครเวฟเราก็จะติดตั้งไมโครเวฟตรงนี้ให้ได้เราก็จะดัดแปลงเอาฝาออกแล้วก็ติดตั้งไมโครเวฟตรงนี้ให้ครับ ครับผม ครับส่วนด้านหลังตัวนี้ครับเป็น double bed ครับอาจจะเห็นไหน double bed ใช่ไหมครับผม double bed เราสามารถดึงออกมาปึ๊บแล้วก็ลงมาตรงนี้เป็นเตียง2ชั้นสามารถนอนได้2คนได้ครับ
อ๋อมาเป็น เพิ่มได้อีกคนเลยเหรอครับเนี่ยอ่า
ครับผม ความกว้างครับอยู่ที่ประมาณ 1.9 เมตร หรือว่า 2 เมตร สามารถนอนได้สบายๆผมเคยนอนมาแล้วไม่แคบเลยครับโปร่งโล่งสบายแล้วเบาะ ไม่แข็งครับเบาะนิ่มมากครับ
อ่ะแล้วส่วนข้างล่าง
ครับผม ถัดมานะครับผมด้านล่างนี้ก็เป็นเตียงนอนชั้นล่างเหมือนกันครับ
อืม
อันนี้เป็นเตียงนอนชั้นบนนะครับ ซึ่งตรงหัวนอนเนี่ยเราจะมีปลั๊ก AC สามารถเสียบชาร์จไฟชาร์จแบตชาร์จมือถือ มีที่วางโทรศัพท์อะไรนอนเล่นเกม นอนอ่านหนังสืออะไรได้สบายเลยครับตรงนี้ ครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยครับก็คือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับเป็น shower room ซึ่งสามารถแน่นอนครับสามารถอาบน้ำได้ แล้วก็ถ้าโดยปกติแล้วครับเราจะมีชักโครกติดตั้งไว้ แต่ว่าในที่นี้เราไม่ได้ติดตั้งเอาไว้ ซึ่งถ้ามีชักโครกติดเราจะติดไว้ตรงข้างล่างนี้ แล้วเวลาประตูเนี่ยครับ เวลาทำความสะอาดก็คือเปิดจากด้านนอก สามารถดึงถาดของเสียออกไปเททิ้งได้เลยครับ
อ๋อเป็นลักษณะชักโครกเคลื่อนที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นคัสเซ็ตแล้วก็ดึงสามารถดึงออกไปได้ครับ
ถูกต้องครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเหมือน wrap pool ครับ ก็คือสามารถไม่ต้องไปทิ้งได้เลย มันจะเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่ง ทิ้งใส่ถุงแล้วก็ wrap เป็นซีลความร้อนแล้วก็ไปทิ้งกับถังขยะทั่วไปได้เลย ครับส่วนตัวนี้ครับจะเป็นกระจกอะคริลิกครับ ซึ่งเราสามารถเปิดเป็นปิดก็ได้ หรือว่าเปิดระบายอากาศออกไปเป็นผ้าม่านอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเปิด ขยับออกไปนี้ก็ได้ครับ
อ๋อให้อากาศเข้ามาก็ได้หรือมีมุ้งลวดก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่ระบายอากาศครับคือเราจะมีด้านบนนี้เป็น solar vent คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มันจะทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วเพื่อระบายอากาศออกไปครับผม ครับผมสำหรับเรื่องของรถคันเนี้ครับเราสามารถจะไปลองขับได้ที่ไหนครับก็คือว่าเราสามารถลองไปขับได้ที่นาริตะครับที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้เอารถตัวเนี้ยมาขายที่ไทยก็คือถ้าเกิดสมมุติลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะลองขับหรือว่าอยากจะลองดูว่าเฮ้ยรถมันเป็นยังไงก็ไปดูได้ที่นาริตะนะครับเราสามารถดูด้านหลังนี้ได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้หรือว่าสแกน QR code ก็ได้ครับดูรายละเอียดในการจองรถแล้วก็รายละเอียดอย่าง ต่อวันครับ ราคาต่อวันอยู่ที่ประมาณ 22,000 เยนครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทครับ ขั้นต่ำนะครับเริ่มต้น ซึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นเพราะว่ามีทั้งวันธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วง high season ครับ ทีนี้เรื่องของรถที่เราให้เช่าครับ เราจะมีดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ แต่เบื้องต้นในนี้จะมีอยู่ 3 รุ่นให้ดูครับ หนึ่งในนั้นก็มีรุ่นนี้ที่คือตัวรถคันนี้ครับ เวลาเช่าครับก็คือ จองในเว็บไซต์เข้าไปในเว็บไซต์หรือ QR code นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกวันที่ต้องการ เช่นวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 แล้วหลังจากนั้นมันจะมีรถขึ้นมาให้ว่ามีรถอะไรบ้างที่ว่างอยู่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เลือก option เช่นต้องการ Baby Seat ไหม ต้องการผ้าห่มหมอนไหมอะไรเราเลือกไปได้ ต้องการห้องน้ำเพิ่มอะไรชักโครกเพิ่มไหมเราสามารถกดเพิ่มไปได้ แล้วหลังจากนั้นก็คือชำระเงินโดยผ่านบัตรเครดิตล่วงหน้าก่อนเป็น Prepay นะครับ แล้ว เจ้าหน้าที่คนญี่ปุ่นเป็นห่วงว่าเอ้ยเราพูดญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรามีเจ้าหน้าที่สามารถพูดภาษาอังกฤษให้ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงก็คือติดต่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ที่นู่นได้เลย แล้วพอเราไปถึงลงสนามบินนาริตะต้องนาริตะนะครับผมเพราะว่าฮาเนดะยังไม่มี ก็พอลงนาริตะแล้วเราติดต่อกับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขับรถที่เราจะขับรถบ้านเนี่ยครับก็คือเขาจะขับรถมารับเราเลยที่สนามบิน แล้วหลังจากนั้นก็คือ อาจจะต้องวนกลับไปที่โชว์รูมนิดนึงครับซึ่งไม่ไกลมากอยู่ตรงนี้เองครับใกล้ๆครับ
อ๋อแล้วก็จะมีการอธิบายวิธีการใช้บ้านให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับ ใช่ครับผมก็เขาจะเลกเชอร์เกี่ยวกับวิธีการใช้แอร์วิธีการเดินทางจะไปจอดที่ไหนได้บ้างหรือจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวว่า route แบบนี้แบบนี้เผื่อลูกค้าท่านใดแบบเอ๊ะเราไปแล้วเราจะจอดที่ไหนได้บ้างเพราะว่าที่ญี่ปุ่นอะครับเรื่องของ กฎหมายกฎจราจรอะไรเงี้ยเขาเข้มงวดนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็จอดได้เลยไม่ใช่ครับอาจจะต้องมีเช่นเขาเรียกว่า RV Park หรือเป็น Camping Ground หรือเป็นพวก Service Area อันเนี้ยเราจะต้องหาข้อมูลล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าไปถึงแล้วจะได้ไม่เกิดปัญหาในการท่องเที่ยวแล้วจะได้ทุกคนจะได้สนุกแล้วก็ สะดวกสบายในการท่องเที่ยวด้วยนะครับผม โอเคครับยังไงก็รบกวนฝากVantech Rent a Car ด้วยนะครับผมที่นาริตะเท่านั้นนะครับผมไม่ฮาเนดะไม่มียังไงรบกวนด้วยครับผมขอบคุณครับ